สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับ เราต้องใช้ความคิดของพระเจ้าเป็นหลักเป็นหลักครับอันนี้คือเคล็ดลับนะ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำทุกขั้นตอนทุกสถานการณ์ เพราะพระเจ้าตรัสว่าเราจะเทความคิดของเราให้แก่เจ้า เราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้าเห็นไหมพี่น้องดังนั้นเนี่ยเราต้องสนใจในถ้อยคำพระเจ้า ผมเชื่อครับว่าทุกปัญหาที่พี่น้องเจอนะครับในการเป็นชีวิต จะเป็นปัญหาในครอบครัวปัญหาเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานหรืออื่นๆ พี่น้องครับคำตอบอยู่ที่พระคำพระเจ้าพระเจ้าให้ครบไว้หมดแล้วนะครับทุกด้านนะครับเอาละเป็นนะครับเรายังคงมาฝึกท่องสารบัญพีด้วยกันก่อนตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์เรามาท่องพร้อมกันนะครับปฐมกาลอพยพเลเวนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งสมูเอลสองสมูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาเยเรมีเพลงข้ามควรเอเสเคียวดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกา ยอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ ฝึกท่องนะพี่น้องครับ เราครอบครัวของเราหรือพี่น้องในกลุ่มเราเชื่อว่าถ้าทุกคนฝึกอย่างตั้งใจนะครับท่องได้แน่นอนพี่น้องครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับ จากพระคำพระเจ้าในพระธรรมเลวีนิติบทที่ยี่สิบห้านะฮะข้อที่สิบแปดกล่าวว่า เพราะฉะนั้นเจ้าจงกระทำตามกฎเกณฑ์ของเราและรักษากฎหมายของเราและปฏิบัติตาม ดังนั้นเจ้าจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นอย่างปลอดภัยได้นะ มีเหตุมีผลเลยนะครับพี่น้องเริ่มต้นจากแล้วครับ เพราะฉะนั้นเจ้าจงกระทำตามกฎเกณฑ์ของเรา พี่น้องครับกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้านั้นรอบคอบนะครับถ้าเราทำตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้ารับรองทุกคนรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณแน่นอน และการรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณโอกาสจะเป็นโรคซึมเศร้าไม่มี ถูกไหมฮะเราจะมีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้ามีประสบการณ์กับการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้นก็ต่อเมื่อเราอ่านเรานำถ้อยคำพระเจ้าหรือกฎเกณฑ์พระเจ้ามาเป็นคำภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนจำได้ไหมครับบุคคลที่สนใจในพระวจนะจะพบของดี พี่น้องอยากได้พบของดีไหมครับก็ทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้ กฎเกณฑ์กฎหมายพระเจ้าว่าอย่างไรไปตามนั้นอย่ามีข้อแม้กับพระเจ้า เมื่อเราเป็นดินเหนียวในมือช่างปั้น เราไม่ควรมีข้อแม้ไม่มีข้อต่อรอง ถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือเกิดขึ้นตัวเราเองนั้นดูเหมือนจะไม่ดีแต่พี่น้องครับพระเจ้าสอนว่า ตรัสสั่งไว้ว่าจงขอบคุณพระองค์ในทุกกรณี นั่นหมายความว่าในทุกสถานการณ์พี่น้องครับที่ไม่ดีนั้นก็จะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ด้วย เพียงแต่เราต้องอดทน นะความอดทนเป็นคุณสมบัติพิเศษของคริสเตียนฝ่ายวิญญาณนะครับพี่น้อง พระพี่บอกไว้แล้วครับคนที่ทนได้ถึงที่สุดเท่านั้นจะรอด ดังนั้นดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับต้องอดทนให้มากและความอดทนเกิดขึ้นได้แต่เมื่อเราอยู่กับการชูใจที่มาจากพระวจนะของพระเจ้า ถูกต้องไหมพี่น้อง เรารับการเล้าโลมใจรับการชูใจที่มาจากพระเจ้าไม่พอพระเจ้ายังให้ความสว่างเล็งถึงสติปัญญาให้กับเราด้วยในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างผมเชื่อเช่นนั้นครับและผมก็เชื่อว่าคริสเตียนหลายคนก็มีประสบการณ์ อย่าทิ้งในการอ่านพระคัมภีร์ อย่าละเลยในการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนฝึกพี่น้องครับสร้างวินัยเรื่องนี้โดยเฉพาะยิ่งผู้เชื่อใหม่นะครับ และรักษากฎหมายของเราและปฏิบัติตามชัดเจนเลยนะพี่น้อง รักษาคือต้องจำไว้พี่น้องครับหลายคนก็เป็นข้อท่องจำนะนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่แล้วแต่พี่น้องนะฮะแต่อย่างน้อยพี่น้องครับเราสามารถพูดคุยกฎหมายพระเจ้ากันได้ และหนุนใจให้ทำตามได้และมีประสบการณ์มาเป็นพยานว่าเนี่ยพระเจ้าสอนให้ทำแล้วลองไปทำดูโอ้จริงๆด้วยตามที่พระคำพระเจ้าได้กล่าวไว้แน่นอนพี่น้องครับพระคำพระเจ้าเป็นความจริง สิ่งที่พระองค์ให้เราทำเราเมื่อทำตามนะครับด้วยความตั้งใจนะครับไม่ใช่ด้วยความฝืนใจนะฮะด้วยความตั้งใจจริงด้วยความยำเกรงต่อพระเจ้า พี่น้องครับทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามนั้น เช่นที่พระเจ้าตรัสว่า เข้าลี้ภัยในพระเจ้าดีกว่าเชื่อใจในมนุษย์ เราวิเคราะห์ดูครับมนุษย์ก็คือมนุษย์พี่น้องครับวันนี้โอเคพรุ่งนี้เราไม่ทราบแต่พระเจ้าแน่นอนที่สุดพี่น้องครับเสมอต้นเสมอปลายความรักพระองค์ดำรงเป็นนิจ หรือที่พระเจ้าบอกว่าให้เรามาแสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระองค์ก่อนก่อนไม่ใช่หลังนะครับก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เห็นไหมพี่น้องนี่นี่คือสิ่งที่เราได้รับนะเป็นคำสอนนะเป็นคำมั่นสัญญาที่มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าและพระเจ้าก็จะให้เป็นไปตามนั้นเพราะพระเจ้าสัญญากับเราไว้ ดังนั้นเจ้าจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นอย่างปลอดภัยนะพูดถึงอิสราเอลในยุคนั้นที่ต้องเข้าไปในดินแดนคานาอันพี่น้องครับอาจจะมีศัตรูรายล้อมนะเหมือนกันเราอยู่ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ก็มีทั้งคนชอบเราไม่ชอบเรานั่นในส่วนที่มนุษย์นะครับและในส่วนที่ศัตรูนะครับที่เรามองไม่เห็นอีกนะเช่นพวกวิญญาณชั่ววิญญาณร้ายเทพสติเทพต่างๆที่คอยขัดขวางงานของพระเยซูคริสต์นะที่เรากำลังทำอยู่เวลานี้ นะแต่พระเจ้ารับรองแล้วครับ จะอยู่อย่างปลอดภัยได้นะครับพี่น้องวันนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องวันนี้ให้เข้าใจถึงพระวจนะของพระเจ้านะครับ เราก็มาดูการภาวนาพระคำพระเจ้าอย่างที่บอกไว้อย่าอ่านทิ้งอ่านขว้าง อ่านแล้วก็นำมาไข้ครวญไข้ครวญได้อะไรก็นำออกไปเป็นคำอธิษฐาน และไม่พอพี่น้องครับ อาจจะจดไว้หรือพิมพ์ นะแชร์ไปใน Facebook ใน YouTube หรือบันทึกเสียงทำเป็นคลิปวิดีโออย่างผมทำก็ได้เดี๋ยวนี้มันง่ายพี่น้องครับคอมพิวเตอร์ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะมือถือหนึ่งเครื่องนี้จบเลยนะครับพี่น้องเนี่ยผมผมใช้มือถือถ่ายทำผมก็ตัดต่อกับมือถือตอนนี้มีแอปฟรีเยอะแยะในการตัดต่อวิดีโอตัดต่อเสร็จพี่น้องก็อัพไปที่ YouTube นะเปิด channel ตัวเองขึ้นมาเลยพี่น้องครับมันไม่ได้เรื่องยากละเปิด channel ตัวเองมาแล้วก็อัพส่งขึ้นไปเรื่อยๆทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็น playlist ไว้ว่าอันนี้เกี่ยวกับอะไรอันนี้กับมุดอันนี้เกี่ยวกับคำอธิษฐานอันนี้เกี่ยวกับการแบ่งปันพระคัมภีร์สั้นๆเขาทำไว้แล้วแชร์ไปในทางไลน์แชร์ไปทาง YouTube เหมือนที่ผมทำทุกวันนี้พี่น้องก็ทำได้นะครับเพียงแต่พี่น้องต้องตั้งใจที่จะทำและขอพระเจ้าทรงนำที่จะทำด้วยนะครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับเราเดินทางมาถึงข้อที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับกล่าวว่า ขอทรงชูข้าพระองค์ขึ้นนะเพื่อข้าพระองค์จะปลอดภัยและมีความนับถือกฎเกณฑ์ของพระองค์สืบสืบไปเห็นไหมพี่น้อง สืบสืบไปคือไม่ลืม กฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าว่าไงเรานำมาประพฤติตามไม่พอยังไปสอนคนอื่นด้วยแนะนำคนอื่นด้วยนะครับพี่น้องครับผู้เขียนบอกว่าขอทรงชูข้าพระองค์ขึ้นนี่เราใคร่ครวญฮะดังนั้นจะมีปัญหารายล้อมเยอะแยะมากมายพี่น้องครับแต่ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าขอทรงชูข้าพระองค์ขึ้นเพื่อข้าพระองค์จะปลอดภัยอย่างที่บอกไว้ เรามีศัตรูรายล้อมโดยเฉพาะยิ่งพวกผีมารซาตานวิญญาณชั่วเห็นไหมพี่น้องพระบิดาบอกว่ามันวนเวียนรอบเราดุจสิงห์คำรามเห็นไหมมันรายล้อมเราไว้แต่พระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราเหมือนที่พระเจ้าปกป้องคุ้มครองใครครับอยู่ในถ้ำสิงห์ดาเนียลครับพี่น้องสิงห์ดุร้ายมากตัวใหญ่มากหิวโซด้วย ทุกคนคิดว่าดาเนียลตายแน่นอนพี่น้องครับแต่ที่ไหนได้พี่น้องครับดาเนียลอยู่สบายๆกับสิงห์นะครับในถ้ำสิงห์ เหมือนกันพี่น้องครับนี่เป็นภาพเชิงเปรียบเทียบนะมาถึงชีวิตของเราด้วยถ้าเราเชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้านะไม่หันไปเหมาพูดง่ายครับเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าปกป้องและคุ้มครองเราทั้งหลายนะครับมาดูว่าวันนี้ผมดึงมาเป็นคำอธิษฐานอย่างไรนะครับข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ ถึงแม้รอบตัวจะมีแต่ศัตรูที่จ้องจะทำลายข้าพระองค์ ขอทรงชูข้าพระองค์ขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์นะผมก็ดึงความหมายนะข้อคิดที่ได้จากพระคำพระเจ้ามาเป็นคำอธิษฐานเห็นไหมพี่น้อง ขอทรงปกป้องคุ้มครองข้าพระองค์ให้ปลอดภัยวิงวอนต่อพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้าขอทรงฝึกใจของข้าพระองค์เรื่องใจสำคัญนะครับ ให้เรียนรู้และเข้าถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์เห็นไหมพี่น้องเมื่อเราสะสมพระธรรมพระเจ้าไว้ในใจ แล้วขอพระเจ้าฝึกใจของเราเรียนรู้กับการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะสอนความจริงผ่านพระคำของพระองค์นะครับให้กับเรานะครับให้เรียนรู้และเข้าถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์และสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตทุกๆวัน ถูกไหมพี่น้องตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ยังไม่ล่วงหลับไปเราก็ต้องขอพระเจ้าที่ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และเข้าใจพระวจนะพระเจ้าและนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตทุกๆวัน เพื่อจะได้เป็นที่โปรดปรานของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเห็นไหมพี่น้องมีเป้าหมายเมื่อเราดำเนินชีวิตตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้ายำเกรงต่อพระเจ้าเราเองก็จะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าสุดยอดไหมครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับข้าพระองค์จะอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเห็นไหมพี่น้อง ฝึกพี่น้องครับเชื่อผม อ่านหนึ่งข้อใคร่ครวญฝึก สมมติเรามีเพื่อนในกลุ่มนะฮะสี่คนเอาไปคนละข้อเลยวันนี้นะครับสมมุตินะฮะเอาไปคนละข้อ นะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาเข้ากลุ่มไลน์นะครับแล้วเรามาคุยกันเธออ่านข้อไหนบทไหนอ่ะ แบ่งปันไม่พอนำอธิษฐานอีกคนหนึ่งอ่ะข้อไหนแบ่งปันมาอธิษฐาน ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันผมเชื่อว่ากลุ่มพี่น้องจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณอย่างแน่นอน และก็จะเป็นและผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณด้วยเป็นคนงานที่พร้อมในการที่จะเข้าสู่ในพันธกิจพระเยซูเจ้าอีกด้วยนะครับพี่น้องเอาละครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่พี่น้องครับในวันพรุ่งนี้ครับพระเจ้าพรครับสวัสดีครับ